สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูพิมพ์ สุโขทัยเชียงแสนนะครับ องค์นี้โอ้โห สวยไหมครับเพื่อนๆดูครับ สีน้ำตาลเลยนะครับ สีน้ำตาลเข้ม มีแคลไซต์ขึ้น ซอกแขนนะครับ ก็สวยองค์หนึ่งครับ แล้วก็มี character ที่ไม่เหมือนใครอีกองค์หนึ่งแล้วครับ ก็ ต้องให้เพื่อนๆรีบมาดูนะครับ ผมก็ยังศึกษาเนื้อไม่ไม่ไม่ถูกนะครับว่ามันเนื้ออะไร แต่ว่าอยากจะรีบมาคุยกับเพื่อนๆก่อนนะครับ นี่ อ่าซุ้มก็ Golden Ratio นะครับ อ่ะเรามาดูกัน เลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มีความ มันเงาแล้วก็ในตัวองค์พระเห็นไหมครับ มีเศษ เหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลนี้กระจายไปทั่วองค์พระเลยนะครับ สวยงามมากครับ ใบหูข้างเดียวครับ อ่านี่เหล็กไหลบนใบหน้าครับ เห็นไหมครับ จุดจุดจุดนั่นนะครับ ทั้งองค์ทั้งลำตัวทั้งหมดเลยนะครับ นี่เหล็กไหลทั้งนั้นนะครับ ที่ลำตัว เส้นสังกติสวยงามเลยนะครับ จีวรลงมาข้างล่างเป็นสิงสามเลยนะครับ สวยงามครับ เกศทะลุซุ้มครับ เกศคมมากเลยนะครับ ดูครับความสวยงาม อืม จะให้ดูเพื่อนๆดูแบบ เม็ดเล็กๆดำๆนั่นก็คือเหล็กไหลนะครับ เศษเหล็กไหลนะครับ กระจายทั่วองค์พระเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ที่มือก็มีเห็นไหมครับ เพื่อนๆดู ดูใบหน้ามี ข้างๆบนพื้นในซุ้มมีหมดนะครับ แล้วก็สวยงามสีน้ำตาลเข้มนะครับ โอ้โหสวยงามครับนั่นนะครับ เศษเหล็กไหลกระจายทั่วองค์เลยนะครับ นี่ผงวิเศษนะครับ แล้วแดงๆนั้นก็เศษพระกำแพงซุ้มกอนะครับ สันเท้าชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วที่สันเท้านี่ก็เหล็กไหลทั้งนั้นนะครับ ทุก กระจายไปทั่วครับนะครับ นั่นใช่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ สวยงามมากครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่ชัดอีกองค์นั่นน่ะเหล็กไหลทั้งนั้นเลยนะครับ สีสวยมากครับ สีน้ำตาลเข้มเลยนะครับ สีน้ำตาลเข้มมึบเลยนะครับ แต่ก็เนื้อที่สูงขึ้นมาก็จะมีความมันเงา นี่นั่นน่ะเหล็กไหล เหล็กไหลเงินยวงนะครับ ถ้าสีขาวๆกระจายทั่วองค์ครับ ทั้งเส้นรอบซุ้มทั้งอะไรด้วย สวยงามครับ ก็แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมนะครับนี่ก็ เป็นคุณสมบัติของพระสมเด็จอยู่แล้วนะครับ ดูข้างหลังครับเพื่อนๆเต็มเลยไหมครับกระจายทั่วหลังเลยนะครับ แบบแบบแบบ ขนาดกล้องผมไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็ยังเห็นว่าเป็นกระจายทั่วองค์เลยนะครับ อืมก็เลยเพื่อนๆมาดูกันก่อนนะครับก็ เห็นแล้วก็มี character ที่ เนี่ยครับเต็มไปหมดเลยครับ เป็น character อีกองค์หนึ่งครับ โอ้โห เหล็กไหลกระจายนั่นเศษพระกำแพงซุ้มกอครับ ผงวิเศษสีขาวๆนะครับแล้วก็มีกระจายไปทั่วเลยนะครับ อืมสวยงามมากครับ อืม โอ้สวยครับเหลือจะเชื่อนะครับเต็มองค์เลยนะครับ โอ้ อืม สวยครับสวย สวยงามมาก วับวับวับอ่ะเดี๋ยวดู ด้านหน้ากันนะ เห็นไหมเพื่อนๆดูสีองค์พระเลยครับน้ำตาลเข้มเลยนะครับ อืม ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับขอขอบคุณมากเลย สวยครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูนี่จีวรนี่ลงมาสวยชัดเจนเลยนะครับ ลงมาสวยมากเลย เดี๋ยวดูด้านข้างครับ อ่าผงวิเศษเห็นแล้วนะครับผงวิเศษ โอ้ เหล็กไหลนั้นอยู่ เต็มไปหมดเลยถ้าจุดดำๆนะคือเหล็กไหลเลยนะครับ เศษเหล็กไหลเลยนะครับอืม โอ้ก็เป็นองค์สวยอีกองค์นึงนะครับ ขอให้เพื่อนๆมาได้ชมกันก่อนนะครับ ก็ดีใจที่ได้มี พระสมเด็จเข้ามา ที่มีเหล็กไหลเยอะๆอย่างนี้นะครับผมก็ดีใจมากเลยชอบเป็น character ที่ แต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับโอ้ สุดยอดครับอ่า นั่นเหล็กไหลอีกแล้วนะครับ โอ้ กระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ดูกันสบายๆครับเล่นๆกันสบายๆนะครับ อ่าก็เห็นนะ เหลืองๆเป็นก้อนน่าจะเป็นดินโป่งเหลืองนะครับ เนี่ยนะอืม อ่าเหล็กไหลนั่นก็เป็นก้อนเลยนะครับ อ๋อ ก็หาได้ยากแล้วครับสมัยนี้นะครับ เราก็ นี่เป็นของ ของเก่าของโบราณนี่ก็ อ่าผงพิเศษนะครับเป็นก้อนเลย มีคุณค่ามากครับ องค์นี้ก็มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีอยู่แล้วนะครับอืม สวยครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ช่วยแชร์ช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็รีบเอามารีวิวกันก่อนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงมีมันนี่ใช้กันทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ โอ้เกรดคมมากครับ สวัสดีครับส่งท้าย